สวัสดีครับ สวัสดีนักลงทุนทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปวิดีโอวิเคราะห์กราฟ ประจำวัน นะครับ วันนี้วันที่ สิบหก นะครับ เดือน สิบเอ็ด เนาะ ลมหนาวก็มา ชัดเจนนะครับ บรรยากาศค่อนข้างดี เดี๋ยวเรามาดูกราฟกันเลย อ๋อ แล้วก็ก่อนหน้าเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ก่อนที่จะไปบทวิเคราะห์นะครับ ก็ขายของนิดนึงนะ ใครที่สนใจนะครับห้องบทวิเคราะห์เนาะ เป็นสมาชิกรายเดือนนะครับของช่องนะครับ ก็มาคลิกที่ตรงคำว่าสมัครนะครับ ก็ค่าบริการสามร้อยบาทต่อเดือนนะครับ ก็จะได้รับบทวิเคราะห์ประจำวัน นะครับ คลิปวิเคราะห์ประจำสัปดาห์ แล้วก็มี ห้องแชทนะครับอ่าก็จะเป็นลักษณะ ประมาณนี้เลยนะครับ ที่ส่งให้อ่ะวันนี้ส่งไปแล้วนะครับ วันที่ สิบหก นะครับ ส่งแบบนี้นะครับให้ทุกท่าน เนาะอ่าแล้วก็มีคริปโต currency คริปโตเนี่ยส่งบ้างไม่ส่งบ้างนะครับ คือดูแล้วแต่ส่งกราฟมันสวยเนาะ อ่าแล้วก็จะมีห้องพูดคุยนะครับ เป็นห้องแชทนะครับ พวกนี้ แล้วก็ห้องส่งการบ้าน โอเคเนาะอ่าสามร้อยบาทต่อเดือนครับ ใครสนใจก็คลิกที่คำว่าสมัคร แล้วก็ เขาเรียกว่าทำตามขั้นตอนของ YouTube ได้เลย นะครับอ่ะทีนี้เรามาดู กราฟนะครับ ไปดู DXY ก่อนว่า DXY เนี่ยมีแนวโน้มเป็นลักษณะ อย่างไรนะครับอ่ะทีนี้ จากที่เราคุยกันนะครับ ในคลิปก่อนๆเนี่ยที่ผมบอกว่าตัว DXY เนี่ยนะครับมันขึ้นมาชนแนวนี้ แล้วมันมีการฟอร์มจบในรูปแบบของ alternate chart นะครับ เป้าในการลง เนาะก็จะมีทั้งหมด สอง เป้าเนาะเป้าแรก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป้าที่ สอง อยู่ที่ แปดสิบแปดจุดหก นะครับ ตัวนี้ก็ลงมาชน สอง เป้าแล้วเรียบร้อยนะแล้วเราก็อธิบายกันต่อว่า ถ้ามันชน สอง แนวนี้ไม่มีแรงซื้อกลับมันจะลงต่อนะก็จะมีอยู่ทั้งหมด สอง เป้า ถูกไหมครับอ่ะเพราะเนี่ยก็ลงมาจริงแต่ว่ามันเขาเรียกว่าแรงเหลือเยอะมากนะครับ ก็ทะลุลงไปทั้งหมดเลย นะครับ ก็ทะลุลงไปทั้งหมดเลย อ่ะทีนี้มาดูต่อครับ เพราะว่ามันหลุดกรอบแล้วเนาะพอมันหลุดกรอบแล้วเนี่ยเราก็ต้องตี channel line อ่าช่องใหม่ครับอ่าเนี่ยช่องใหม่ อืมมีมุมอื่นมุมไหนที่สามารถตีได้เพิ่มเติมไหมนะครับอ่าเราก็ดู นะครับ ใช้อ่าเขาเรียกว่าใช้ factor หรือว่าองค์ประกอบนั่นแหละนะ ของวิธีการ ต่างๆนะครับ เข้ามาช่วย ในการวิเคราะห์อย่างเช่นตัวอย่างเนี่ยครับ ที่แนว สามสิบแปดจุดสอง retracement เนี่ย ก็ ถือว่าเป็น flip zone นะหรือว่าเป็น throwback นั่นแหละพูดง่ายเป็น throwback นะครับ ค่อนข้างดี แต่ถ้าหลุดเนาะแนว ห้าสิบ ก็ เป็น flip zone หรือว่าเป็น throwback zone ที่ ที่ที่ที่โอเคเลยล่ะ ใช้ได้นะเพราะเนี่ยมี สอง แนวนะครับ ดี เอ็กซ์ DXY เนี่ยสามารถที่จะขึ้นได้นะครับ หรือว่าเด้งเนี่ยตั้งแต่ตรงนี้นะครับ สามารถเด้งขึ้นไปได้ หรือจะนิดนึงนะครับ แล้วก็มาเก็บ ห้าสิบ แล้วค่อย ขึ้นในลักษณะประมาณนี้ นะครับ อ่าถ้าเราดูจากโซนนะครับ โซน flip zone พวก Fibo retracement นะครับ อ่าทีนี้เรามาดูตัว harmonic pattern นะครับ ชุดนี้ทิ้งลงมา คล้ายๆเป็นสายฟ้าไหม นี่ครับ ถ้ามันทิ้งลงมาเป็นคล้ายๆแบบนี้ครับ เป็นสายฟ้าเนาะ เป็นแฮร์รี่พอตเตอร์อย่างเงี้ยครับ เป็นซิกแซกอย่างเงี้ยครับ ก็ให้คือให้อนุมานเลยว่ามันน่าจะเป็น เอ บี เท่ากับ ซี ดี นะครับ ชุดนี้พัก ห้าสิบ เนาะ พัก ห้าสิบ B C ชั่นจบ สองร้อย กับ สองร้อยยี่สิบสี่ นะครับ สองร้อย กับ สองร้อยยี่สิบสี่ ประมาณนี้ โอเค เพราะฉะนั้นเป้าในการลงของตัว DXY เนี่ยน่าจะประมาณนี้นะครับ แถวแถว หนึ่งศูนย์สามจุดเจ็ด สามสี่ หนึ่งศูนย์สามจุดสี่หนึ่งเก้า นะครับ เป้าในการลงนะ เพราะฉะนั้นถ้า DXY ทิ้งตัวลง จึงส่งผลให้ราคาทองคำเป็นไงครับ ถ้ามันทิ้งตัวอีกรอบอ่ะช่วงคือช่วงนี้ DXY ก็จะเขาเรียกว่าเด้งพักอยู่นะครับ แต่ว่าเป้าในการลงจริงๆเขาเนี่ยคือเหมือนกับมันยังไม่จบเนาะถ้าเป้าในการลงจริงๆอ่ะจะอยู่ที่ หนึ่งศูนย์สาม นะ จุดเจ็ดสาม กับจุดสี่หนึ่ง ถ้าลงมาตรงนี้จึงส่งผลให้ราคาทองคำเป็นไงครับ ดีดตัวขึ้นนั่นเอง เนาะดีดตัวขึ้นนั่นเอง โอเค ชุดนี้อ่ะถ้าเราเอา x ตำแหน่งนี้นะครับ ส่งผลให้ d point จบที่แนวนี้นะครับ อ่ะถ้าเรา x ตรงนี้ส่งผลให้ b พัก เจ็ดสิบจุดเจ็ด ถ้าพัก เจ็ดสิบจุดเจ็ด ให้มองเป็น หกสิบเอ็ดจุดแปด นะ b พัก หกสิบเอ็ด d จบเท่าไหร่ได้บ้าง d จบเท่าไหร่บ้าง จบได้ตั้งแต่ เจ็ดแปด แปดแปด นะครับ ถ้าจบไม่ได้จะจบอีกทีที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด นั่นเอง เพราะฉะนั้นเป้าในการลงของ DXY ก็สามารถที่จะลงถึงตรงนี้นะครับอ่า แล้วก็อีกแนวหนึ่งก็คือบริเวณนี้ มีสองแนวก็มองเป็นโซนก็ได้ครับเนี่ยประมาณนี้แหละ นี่คือแนวที่ DXY เนี่ยจะเขาเรียกว่าจะกลับตัวนะครับ จะกลับตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้หรือช่วงนี้ทองคำก็ยังมองอ่า เขาเรียกว่าอะไรมองบายอยู่นะครับ มองขาขึ้นอยู่ โอเคเนาะอ่ะทีนี้เราไปดู ทองคำ ครับ โอเค อ่ะทองคำนะครับ ลักษณะของอ่า channel line หรือว่าโซนนะก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ อืม จะเห็นว่าที่มัน ทิ้งลงมาเนี่ยเมื่อวันพุธนะครับ มีการทิ้งลงมาเนี่ยเนื่องจากว่าเขาติดแนวนี้ครับ เห็นไหมเนี่ย เป็น เอส เอ็น อาร์ Flip Zone หรือว่าเป็น pullback นั่นเอง คือติด pullback นะครับ หรือแนวรับแนวต้านนั่นแหละอาจจะพูดง่ายเนี่ยดูนะครับ มันเคยเป็นแนวรับมาก่อน เคยเป็นรับ เคยเป็นรับ พอราคาเบรกได้ปุ๊บกลายเป็นอะไรครับ กลายเป็นต้าน ขึ้นมาอีกปุ๊บกลายเป็นต้าน ขึ้นมาอีกกลายเป็นต้าน อะไรเงี้ย อ่า มันก็เลยมีการทิ้งตัวลงมานะครับ แล้วก็ ประกอบกับชนแนว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Fibo retracement อืม โอเคเนาะ อ่า นี่หันมา ที่หันมา ถ้าเรามาดูทรงของมันนะครับ โอเคแหละ มัน มันติดแนวนี้ก็จริง คือมันติด pullback มันทิ้งลงมาก็จริง บางท่านเนี่ยอาจจะมองว่าชุดนี้เป็น คิว เอ็ม แล้วรอ sell ตรงนี้ใช่ป่ะ เนี่ยรอ sell ตรงนี้ใช่ป่ะ มันก็ไม่ผิดนะ มันก็ไม่ไม่ถือว่าผิด แต่ถ้าเราดูเรื่องของ swing high swing low เนี่ย เนี่ยเหมือนมันยก high นะครับ เนี่ยยก low อยู่นะครับ ยังยก high ยก low อยู่ เพราะเนี่ยยังมีแนวโน้มที่จะขึ้นได้อยู่นะครับ น่าจะมาเก็บแนวนี้ ผมคิดว่าน่าจะขึ้นมาตรงนี้ซะมากกว่า ประกอบกับตัว DXY เมื่อกี้เราดูแล้ว DXY ลงสุดหรือยัง DXY ยังลงไม่สุด ถูกไหมครับ DXY ยังลงต่อได้ เพราะทองคำก็ขึ้นต่อครับ ถ้า DXY ลงทองคำต้องขึ้นต่อ แต่ไม่ได้บอกว่ามันจะวิ่งตามกันเสมอไปนะ แต่เหมือนกับว่าเป็นตัวชี้วัดนะครับ เป็นตัวชี้วัด เป็นดู เป็นตัวดูอ้างอิงอ่ะ เออ นะครับ นี่ถ้าใครเก่งเรื่องของโซนนะครับ ตรงเนี้ยนะครับ เป็น เอส เอ็น อาร์ เหมือนกันนะ หรือเป็น Flip Zone เหมือนกันนะครับ เนี่ยถือว่าเป็น Flip Zone เหมือนกันนะครับ แล้วก็บริเวณนี้เป็น Hidden Base นะครับ เป็น Hidden Base บวก Channel Line นะครับทีเนี้ยในจังหวะแรกเนี่ยเรายังไม่เล่นหรอก เพราะเราไม่รู้ว่าเขาจะเอาอยู่หรือเปล่า ดูนะครับ เดี๋ยวผม replay ให้ดู เนี่ยในจังหวะที่เขามีการทิ้งตัวลงมา ดูนะครับ เนี่ยทิ้งตัวลงมาเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าเขาจะเอาอยู่หรือเปล่า ผมอ่ะคิดว่ามันน่าจะลงมาเก็บโซนนี้ซะมากกว่า เนื่องจากว่า flip zone อ่ะมันชัดเจนกว่าถูกไหมเนี่ย flip zone มันชัดเจนกว่านะครับมันชัดเจนกว่า น่าจะลงมาเอาข้างล่างด้วยซ้ำนะครับ แต่ทีเนี้ยพอเราไปดูไส้ในมันนะครับ น่าดู เอ็ม ห้า อ่าดูนะครับ เนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหมครับ เป็นโซนชัดเจนเห็นไหมเนี่ยเป็นโซนบริเวณนี้มี imbalance ด้วยนะครับอ่าดูนะครับ พอมาชมปึ้งนะครับ บริเวณเนี้ยเสียทรงนะครับ เนี่ยมีการเสียทรงใน time frame ย่อยนะ ไม่รู้ว่า เอ็ม หนึ่ง เปิดได้ปะอ่ะเปิดได้โอเค ดูตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ มีการยก high เกิดขึ้นใน เอ็ม หนึ่ง หรือว่า change of character โอเคเนาะอ่าทีนี้ ถ้าเราอยากเสี่ยงเล่นนะครับ เสี่ยงเล่นเนาะ ชุดนี้เรามองคล้ายๆเป็น harmonic ได้ พักเท่าไหร่นะครับ พัก ห้าสิบ เนาะ ชุดนี้พัก ห้าสิบ เนาะอ่าว่าผมจะวาง buy limit ที่แนว แปดสิบแปดจุดหก นะครับ เนี่ยบริเวณนี้ อันนี้คืออยากจะเล่นนะ หมายถึงว่าเล่นในลักษณะของการ confirm เนี่ย เนี่ยครับ รอ buy ที่บริเวณนี้ อย่าลืมครับ ชุดพวกนี้เราเช็ค A B C D ได้นะครับ เดี๋ยวรอเขาวิ่งลงมาก่อน อ่าตืดตืดตืดช้านิดนึงครับ อ่าชุดนี้เราเช็ค A B C D นะครับ ถ้าถ้าสมมติว่าเราขี้เกียจเช็คเนาะเราก็ ขี้เกียจวัด Fibo ครับ ก็เอาเส้นตรงพวกนี้ก็ได้ครับ นี่เห็นไหม ครับ แล้วก็กรอบมา จึ้งครับ เนี่ย เวลาวางออเดอร์ก็ไม้หนึ่งไม้สอง ครับ stop loss เห็นไหมครับ ไอ้ไอ้ที่เราก๊อปมาเนี่ยคือ A B C D นะ ในระยะหนึ่งต่อหนึ่งไง ระยะจริงอะ่ะ อ่าก็แบบนี้ นะครับ อืม อืม เห็นไหมครับ ก็ได้ของไป นะครับ ก็ได้ของไป นี่ ถ้าให้วาด pattern สวยๆ เนาะ อ่า ก็จะเป็น แบบนี้ นะครับ นี่ นี่แบบนี้ เห็นไหมครับ จบ Harmonic Pattern ที่ชื่อว่า Bat Pattern นั่นเอง เห็นไหม อ่า แล้วเราก็ไปอย่างนี้เลย ทีนี้เวลาหาเป้า มีอ่ามีวิธีการหาได้เยอะแยะมากเลยครับ อ่า อาจจะใช้เรื่องของ Channel Line ก็ได้ครับ ในการเล่นเนาะ เพราะเนี่ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยผมก็จะ ที พี อาจจะเป็น High เดิมเป้าแรกแล้วก็ที่สองก็คือ run ตาม Channel Line หรือถัดมานะครับ เราเช็คตรงนี้ครับ ผมกำหนดจุดนี้ให้เป็นจุด x นะครับ นี่เห็นไหม x ตรงนี้เป็น A เห็นไหมครับ ตรงนี้เป็น B ตรงนี้เป็น C อ่ะเราก็วัดเลยครับ B พักเท่าไหร่ครับ เจ็ดสิบจุดเจ็ด ให้มอง หกสิบเอ็ดจุดแปด ถูกไหม หรือเออไม่เอา เอาใหม่ B พัก เจ็ดสิบจุดเจ็ด ให้มองเป็น หกสิบเอ็ดจุดแปด เพราะฉะนั้นเนี่ย ที พี เนี่ยจะมีทั้งหมดเนี่ยอยู่ สาม ที่นะครับ อ่ะดับแรกคือ เจ็ด เจ็ดแปด กับ แปดแปด นะครับ เรามองเป็นการเล่ แล้วก็อีกทีที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด เรามองเป็น Grab Pattern นั่นเอง อ่า ลักษณะประมาณนี้ครับ เนี่ยเป้าที่หนึ่ง ภาพมันจะไม่ค่อยสวยหน่อยนะ เนี่ยภาพที่หนึ่ง นะครับ แล้วก็ ภาพที่สองคือลักษณะประมาณนี้ นะครับ อ่ะ เพราะถ้า run บางนี้ก็แบ่งเก็บหรือว่าดูทรงมันนะครับ แล้วก็ run ต่อนะครับ มาที่ high เดิม เห็นไหมครับ อันนี้คือวิธีการเล่นครับ นี่คือวิธีการเล่น ถ้าเราเขาเรียกว่ามีความชำนาญ แล้วก็มีความรู้และเข้าใจ ใน Harmonic Pattern ท่านก็สามารถที่จะเล่นหรือว่ามีการ คือเรียกว่าจินตนาการมันได้อะแบบว่ามันจะไปทรงไหนหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ เนาะ อ่ากราฟปัจจุบันก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ใกล้จะถึงเป้าแรกแล้วนะครับ อ่า ใกล้ถึงเป้าแรกแล้วนะครับ เนี่ยแถวๆนี้ เนาะถ้าแรงเหลือก็มานี่เลยครับหนึ่งเก้าเจ็ดสาม โอเคเนาะ เออเพราะเนี่ยไม่ต้องอะไรมากคือเรา buy กันอยู่นะครับอ่าถ้าเป็นแผนที่ส่งในห้องบทวิเคราะห์เนี่ย อ่าเรา buy กันที่ตรงนี้ครับหนึ่งเก้าสามสอง หนึ่งเก้าสามแปด นะครับแผนของผมก็คืออ่าบริเวณนี้ครับมันน่าจะเป็นการย่อ นะครับเป็นการย่อพักนะครับประมาณแบบ test เส้นนะครับเส้นที่มันเบรกออกมานะครับแล้วก็ผมเห็นตรงนี้มันมี hidden base ด้วยก็คิดว่าตรงมันน่าจะย่อมาประมาณนี้แหละแล้วก็ขึ้นต่อมาที่ เป้าสองนะครับเป็นเป้าสองของ Butterfly Pattern นั่นเองนะครับคือภาพสีน้ำเงินภาพนี้ นะครับ เป้าสองของมันอยู่บริเวณนี้ เนาะ โอเคนะครับสำหรับทองคำก็จะมี ประมาณนี้ นะครับมีประมาณนี้ คู่อื่นก็มีนะ คู่อื่นก็มีแต่ว่า เอาเป็นว่าถ้าอยากดูคู่อื่นด้วยเนี่ยแนะนำเป็นซับ รายเดือนมาดีกว่านะครับท่านก็จะได้ ทุกตัวเลย นะครับแล้วก็ขอได้ด้วย นะครับ โอเคเนาะ โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ